สวัสดีค่ะ เส้นทางบันเทิงวันนี้อยู่กับมุกมุกดานะคะ วันนี้มุกจะพาทุกๆคนไปเจอนางเอกหน้าใหม่ฉายแววนางเอกเจ้าน้ำตาค่ะ กับละครเรื่องสัจจะในชุมโจรหรือเสือสั่งฟ้าสามค่ะ
วันนี้ขอบอกว่าต้องมีคนแจ้งเกิดในบทนักแสดงเจ้าน้ำตาแน่นอนสำหรับน้องอลิซ่าอภิชญา ที่มารับบทเป็นแววดาวตอนเด็ก ฉากนี้อลิซ่าต้องถูกพระเอกอ๋อม อรรคพันธ์ทำโทษคว้าไม้เรียวยาวๆมาแบบนั้นเป็นใครก็กลัวนะคะ เบื้องหลังผู้กำกับบอกว่าอลิซ่าต้องร้องไห้เพราะกลัวอ๋อม ตอนซ้อมก็ยังหัวเราะกันอยู่ พอจะเอาจริงน้องขอทำอารมณ์หันหน้าไปสามวินาที หันกลับมาปุ๊บน้ำตาก็ร่วงปั๊บค่ะงานนี้ทำเอาอ๋อมถึงกับอึ้งค่ะ ต้องรีบไปถามว่าทำยังไงช่วยพี่หน่อยสิ ก็แหมคุณผู้ชมดูเอาสิคะ น้ำตาร่วงสั่งได้แบบนี้ก็เอาใจคนดูไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
สี่สาม
คือเมื่อกี้นะฮะบอกให้ร้องไห้ น้องเราทำอะไรไม่รู้ว่าแป๊บเดียวปุ๊บปุ๊บปุ๊บสองวิมาเลย บอกลุงหน่อยลูก
แค่ นึกถึงเรื่องที่โดนตีค่ะ มันก็จะร้องออกมาเอง
พี่อ๋อมน่ากลัวไหมคะพี่อ๋อมน่ากลัวไหม
ไม่น่ากลัวพี่แบบน่ารักไหมคะ นี่ไงนี่ไงอยู่เป็น เป็นไงคะ กลัวไหมเรียวไหมคะ
กลัวมากเลยค่ะ
คือจริงๆมันเป็นฉากที่เราจะทำโทษไงครับ ยกไม้เรียว แล้วน้องก็ร้องไห้ คือผู้กำกับบอกให้ร้องไห้ปุ๊บ ประมาณผมนับนะประมาณสามวิไม่เกินน่ะน้ำตาไหลพรากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
คิดอะไรอยู่คะ คิดว่าจะโดนตีเหรอ
ใช่ค่ะ ก็ไม่ยากค่ะ แค่นึกถึงภาพที่เราเคยโดนตีค่ะ เพราะว่าเวลาเล่นละครทุกเรื่องค่ะ จะต้องรับบทเป็นร้องไห้ค่ะ
แล้วปกติร้องไห้ไหมคะ
ร้องค่ะ
ปกติก็ร้องไห้เหรอ <laughs> ตัวจริงก็ร้องไห้เหมือนกันเหรอคะ ดื้อเหรอคะ
ใช่ดื้อ
ดื้อไหมคะ
ดื้อค่ะ
<laughs> เก่ง น่ารักด้วย คือน้องเขาแบบว่าน่าจะผ่านการเล่นละครมาสักพักแล้วครับ เพราะว่าร้องไห้อะไรง่ายง่ายมาก แล้วก็เหมือนกับว่าคุ้นเคยกองถ่ายเป็นอย่างดี แล้วดูหน้าตาแบบนี้เนี่ยอนาคตไกลแน่นอนครับผมนางเอกไหมคะ
นางเอกค่ะ
นี่ ฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนๆไว้ก่อนเลยค่ะ
ฝากละครเรื่องเสือสั่งฟ้า
สาม
สัจจะในชุมชนในชุมชน
เอาใหม่ ฝากละครเรื่องสัจจะในชุมโจร เสือสั่งฟ้าสามด้วยค่ะ
ฝากละครเรื่องสัจจะในชุมโจร เสือสั่งฟ้าสามค่ะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันน่ะคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah.